สบายดีป่ะลุง พบกับช่องบ่ลุงอะ แต่เช้าๆ เนาะป่ะลุงเนาะ กะบ่เช้าแล้ว สวยเติบ ตอนนี้เฮาก็สิไปเอาทรายหรือไปเอาหยัง ก็เฮาสิไปหยังเนาะ กับลุงเขยหล้า ป้าเขยหล้า แล้วก็หนูมินนี่เนาะป่ะลุงเอ้ย ไปเวียกอันหนึ่งป่ะลุงเอ้ย ว่าเฮาสิเอาไปหยังเนาะ ก็มารอลุ้นรอชมกันเลยป่ะลุง ลุงเพิ่นก็บ่กล้าขับไวเนาะป่ะลุง เพิ่นย้าน กล้องสั่นกล้องหยัง ขอโทษขออภัยเนาะป่ะลุงเนาะ ก็ขับรถนำผู้เดียวป่ะลุงเอ้ย หนูมินนี่อายเลย สบายป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดีคุณตาคุณยาย เบิดป้าลุงคุณน้าอา เบิดพี่ๆ น้องๆ เบิดสู่สู่คนเนาะ ที่เข้ามารับดูรับชมช่องบ่าวรุ่งเนาะป่ะลุง ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามและรับชมช่องแม่บ่าวรุ่งเนาะป่ะลุงเนาะ ชื่อช่องว่าช่องแม่บ่าวรุ่งเนาะป่ะลุงเนาะ ก็คือใส่เพียงคำว่าแม่แล้วก็บ่าวรุ่งคือเก่าแหละป่ะลุงเอ้ย ก็สิเด้งขึ้นมา หรือว่ายังบ่ทันเด้งก็บ่าวรุ่งก็สิแชร์เนาะป่ะลุงเนาะ ก็อยู่ในเฟซหรือว่าอยู่ในบ่อนบ่าวรุ่งแชร์เองป่ะลุงเอ้ย ก็เข้าไปติดตามได้ป่ะลุงเอ้ย ถ้ามีผู้ใดอยากแอดมาหลิ้นนำบ่าวรุ่งก็แอดมาได้เนาะป่ะลุงเนาะ เฟซก็ชื่อเดียวกับยูทูบนี่แหละป่ะลุงเอ้ย ก็แอดมาได้ป่ะลุงเอ้ย ก็สิเด้งเป็นหน้าขึ้นบ่าวรุ่งขึ้นมาเองป่ะลุงเอ้ย แอดมาหลิ้นได้ป่ะลุงเอ้ย บ่าวรุ่งก็บ่ได้คุย ขี้คุยป่ะลุงเอ้ย ว้า โอ้ย ป้าสิเฮ็ดหยังนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ ป่ะลุงเอ้ย ลุงเห็นนี่คือสิว่าทางใดเนาะ ถ้าป่ะลุงเคยเห็นก็คือสิจำกันได้เนาะ นี่ก็สิเป็นบ้านนาโมงเนาะป่ะลุงเนาะ ก็วัดบ้านนาโมงป่ะลุงเอ้ย บรรยากาศกะยังไคแหน่อยู่ป้าลุง เพราะว่ามันมีแดดเนาะ มีแดดกะผิงแดด หากบ่สู้กองไฟดอกป้าลุงเอ้ย คันกองไฟนี่มันสิอุ่นกว่าเนาะ กะยังไคอยู่ป้าลุงเอ้ย กะหรือว่าแนวใดแหละ บ่มีแถวกกไม้บ่ หากแถวนี้น่ะคือว่ายังอุ่นๆ อยู่ป้าลุงเอ้ย ยังบ่หนาวปานใดเนาะ กะยังไคแหน่อยู่ ช่วงบ่ายๆ พู้นแหละป้าลุงเอ้ย แดดบด แดดบดโคตรหนาวเลย สุดยอด สามแยกนาโมง อ๋อ ฮ้านค้าฮ้านหยังกะใกล้อยู่ดอกป้าลุงเอ้ย ใกล้ มีแต่ฮ้านค้าเนาะ เอ๊ะ ป้านี่ ป้าดำลุงเอ้ย โอ้ ไผนั่น เอ๊ะ ฮะ
ไปไส เอารถจอดไว้ฮะ เอาขับรถ สบายดีพี่น้อง โอ้ย ก็ว่าสิขี่รถอันนี้ไป
ตอนนี้เฮาก็มาเอาหินป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง มาเอาหินไปเฮ็ดอันกันเจื่อน
ในฝายน่ะบ่
กันเจื่อน
บ่าวรุ่งไปหยังบ่าวรุ่ง
มาซ่อยนะ โดย
ลงกันกับมันกับน้องสาวหล้า
สบายดีพี่น้อง
ลงกัน มาทางเดียวกันลงกัน
โอ้ย
ตอนไปทางหนึ่ง เฮามาทางหนึ่ง
เฮาเลข 3
เฮามานำหลังมาได้สองเที่ยวเลย นำหาอยู่เพิ่นก็บ่พ้อ
เลข 3 ลงมาจนฮอดห้วย
แนมหลังบัดบ่เห็นหยังโต
เฮาลงมาห้วย ลาวกำลังลงมา
เอาจักก้อนก็กำหนด
20
20
โดย
เอาไปเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย กันเจื่อน กันเจื่อนขัว ขัวคือสะพาน
สะพานข้ามนั่นบ่รู้ไหม
สะพานข้ามขัวบ่
<laughs> สะพานข้ามห้วย
บ่าวรุ่งก็มาซอย น้องเท่าหลาเพิ่นหลงกันเขาว่า ก็เลยได้มาน้ำคอย พอน้องดีแท็กซะ
แม่นบ่รู้ไหม
บ่เป็นหยังพี่น้องก็เอาบุญนำกันคือเก่า
มาแล้วก็ไปนำกันคือเก่านะ
เฮ็ดสะพานเฮ็ดขัวนี่ได้บุญคือหยัง
โดย
เพิ่นว่าไปเฮ็ดกันเจือน เก็บเอาดินบ้านเฮาหินบ้านเฮา ธรรมชาติให้มา จะก้อนเลย
จัก
หลายเติบแล้วเนาะ
เอาหลายๆแล้วนะ
หลายบ่บ่ซื้อ
จำมาได้นั่นเนาะลุง
เฮ็ดหลายๆไว้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นเพราะว่า
มันง่ายกระทูบติดน่ะพูดได้สามพุ่น ตะกี้เจ้ว่าสิมาเด้อ เอาว่าสิมาเฮ็ดอันครัว ครัวนาง
อ๋อ
อาจุเพิ่นมากับลูก กับป้า เจดำ มาก็ยันบ่ได้เลย
เลยมานำหลังค่ะ
คิดยันจุเพิ่นนั่น ลงทางเลยเพิ่นลงอหลี
<laughs> คิดว่าผู้มาทางหน้าที่ฮู้จักสิมีคนฮู้จักทางไหน แล้วบ่มีไผฮู้จักจักคน จังไปถามเขาเจ้านะ
เคยลานะก็ ขับรถปานอัน หอยไต่ งอมงอมอยู่นั่นแท้นะ
สามเกียร์แล้วบ่ขับเป็นบ่ลุง
เป็นหมด
ครับมันก็คือกันนั่นแหละเนาะ
แต่ว่า เราขับรถถนัด แข็งว่าซั่นซะ
มันเกิดอันนั้นยากนะเลขสองมันก็ แกงแล้วเลขสามไปมันก็ปิวแหว่ง เบาแล้ว
ขอบใจเด้อบ่าวลุง
โดย
มาซอย
<laughs>
เจ้าอยู่ดีมีแฮงคือกัน
สาธุลุงคือกันนั่นแหละ
ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงนำ
สาธุ
คนติดตามหลายๆ เฮ็ดส่วนรวมนั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตกใส่
เฮ็ดไปแล้วก็เที่ยว
กายแล้วบ่ยังนี่สาวสาวก่อน
เฮ็ดรวม
โดย
แต่ว่าตกใส่เฮือนละ20ก้อน20ก้อน แต่ว่าไผอยากได้ 30 40ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่ใจศรัทธา
เออแต่ว่าตกใส่น่ะ20ก้อนเพิ่นว่า เก็บเอาหมดนี่ครับ ไปเลย เขาก็กอยปูน ลาดเท่านี้แหละ บ่าวลุงก็จังเป็นบุญเนาะ
มาพอดีเป๊ะเลย
มาพอได้บุญ
โดย
บ่มาเด้อนี่ ได้บุญหรือว่าได้เหือเด้อนี่
<laughs> ได้เบิดซุอย่าง
ได้เบิดบ่ ขอนำเจ้าที่เจ้าทานให้บ่
ขอแหน่เด้อ
คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย
ส่วนรวม เบิ่ง นั่น มันหนัก เขาก็ทุบออกดิ ขึ้นมานำกันเลยก็บ่เนาะ พอแล้วได้แม่นฮะ
พอแล้วนี่ กลับก่อนแล้วบัด
กลับก่อนแล้วเฮา ลงกันบ่นี่
เออ
หานี่ ถอยรถมาแม่บักละ
เด้ เขาบ่ถอยเด้
ตอนนี้เฮาก็ลงแล้วพุ่นเว้ย มาฮอดครัวแล้วพุ่นเว้ย
สวัสดีป้าลุง
น้องมิกก็มาพุ่นเว้ย น้องมิกก็มาซอยกัน
โอ้ ปวดหัวพุ่นเว้ย
แม่น มาเฮ็ดก็บ่แม่นไผเที่ยวดอก เที่ยวเองไปแล้ว <laughs> เที่ยว อ๋อ ของเขาเจ้าอันนั้นกองคักเลยเนาะ สุดจัด สอง สาม สี่ ห้า บ่แล้วคนลงไปคือเก่า จังนั้นแหละ เขาลุงเคยหลามาแล้วบ่
เมือแล้วเด้
เมือแล้ว
เมือแล้ว เขาคือไวใช่ปะ
เอ๊ะ ปาน
กล้องตัวจะผ่านอยู่แล้วลง แต่ซาวคือสิซาวก้อนคักขนาดเนาะ
ปานนั้นเฮาไปชวนเขามา ชวนลาวมา ไปแล้วลาวมาปะ โอ้ย อ๋อ ตอนนี้ก็สิแล้วแล้วเบิ่งเลย
จกมันอยู่รถไถไปแล้ว เดี๋ยวจกไปคนหินไปแล้ว
คันมันน้อยนี่ ห้วย แฮงบ่ว่าสิซาวแล้วเนาะ โอ้
ก้อนน้อยมันก็พอแล้ว
เฟืองใหญ่เฟืองเดียวมันไปทุบเป็นซาวมันก็พอแล้วบ่
เนาะ
ว่าดอก
เขาเจ้าสิเฮ็ดแนวใดแท้ เขาสิเทปูน เขาสิเทปูนละ เอาหินใส่ ให้มันติดในแคมมัน อยู่พู้นแหละ หม่องหัว บ่ให้มันเจือน
เกิน 20
คือนานเบิดแท้วะ
ใส่หลายเฮ็ดหลาย จกนะขัวลงมาแล้ว ว่าแล้วเนาะ ก้อนใหญ่
เบิดเอามาของมันใหญ่งาม สิบุกต้องถิ่มลง
เลี้ยง เลี้ยงอยู่บ่
โอ้ บ่ต้องเลี้ยงหรอก เลี้ยงอิหยัง
ต้อมๆ คราวนี้มันอันนั้นโพด ไปบัดนี้ มานี่บ่าวลุงก็สิจบคลิปนะบ่าวลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่าวลุงเด้อบ่าวลุง สบายดี